สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนาว Wadee Tarot ค่ะ รู้ดวงรู้จังหวะชีวิตเรามีสิทธิ์รู้ เมื่อท่านรู้แล้วนำไปปรับใช้ในชีวิตให้เหมาะสมนะคะ พฤติกรรมเปลี่ยนกรรมก็ย่อมเปลี่ยนค่ะ ขอย้ำเตือนค่ะว่าผู้อ่านทำนายแบบ General Reading เป็นการอ่านโดยทั่วไป ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ ท่านใดยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วย เรามาเข้าสู่คำทำนายกันเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะใน เป็นในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ แบ่งเป็นสามสถานะเหมือนเดิม คนโสดนะคะ คนมีคนคุยหรือสถานะไม่ชัดเจนและคนมีคู่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า คุณคนโสดนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดู ตัวตนพลังงานคุณหน่อยนะคะ เอ่อ บางท่านค่ะ นะคะ ยังเจ็บปวดยังเสียใจหรือเลิกลาสิ้นสุดความสัมพันธ์มานะคะ บางท่านค่ะยังคิดถึงคนรักเก่าความทรงจำดีๆเก่าๆและยังรอคอยให้เขากลับมานะคะ ตัวคุณเองในบางท่านนะ เมื่อเจ็บปวดเมื่อจบไปแล้วอ่ะก็ยังมีความทรงจำดีๆให้กับเขาคนนั้นอยู่หรือเธอคนนั้นนะคะ แต่ตัวคุณเองนะคะก็ยังรู้สึกว่ายังอยากให้เขากลับมาหรือตัวเองก็ยังอยาก ยังอยากที่จะกลับไปนะคะ แต่บางท่านก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะ move on ไปจากความรู้สึกที่มันเศร้าหมองนะคะ หรือความทรงจำเหล่านี้สักทีนะคะ ซึ่งในตรงนี้มีมีในเรื่องของคนเก่าๆนะคะ หรือคนที่คุณเพิ่งจบมา หรือเป็นคนที่ เป็นความรักครั้งเก่าอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งจบมาก็มีเสมอไปนะ แต่จะเป็นในลักษณะที่ว่า คนรักในอดีตสมัยเรียนที่เราที่เรานึกถึงความทรงจำดีๆในวัยเด็กในตอนวัยรุ่นนะคะ แล้วรู้สึกยิ้มได้แล้วคิดถึง แต่มันก็เป็นไปได้ยาก เพราะเวลาได้ผ่านมาเนิ่นนาน พลังงานจะเป็นในเรื่องของคนเดิมๆ คิดถึงคนเก่าๆ หรือยังเจ็บปวดกับคนเก่าๆอยู่ หรือยังรอคอยคนเก่าๆอยู่นะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า คุณคนโสด พลังงานคุณเป็นอย่างนี้แล้วจะมีใครคนใหม่ๆ หรือคนใดๆนะคะ เข้ามาในในช่วงชีวิตของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ไหมนะคะ อ่ามีแน่นอน จะมีคนเข้ามาทำให้คุณลังเลสับสน ซึ่งคุณเห็นเขาเนี่ย คนที่เข้ามาเนี่ยคุณจะรู้สึกถูกตาต้องใจนะคะ คุณจะรู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็น หรือได้สบตากัน หรือได้พบปะพูดคุย หรือได้ ได้พบเจอกันนะคะ แต่มันจะสร้างความลังเลสับสนให้กับคุณ เนื่องจากว่าพลังงานของคนที่เข้ามาเนี่ย มันมีบางคนนะคะ ที่เขามีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว แต่เขามีเสน่ห์ดึงดูดต่อคุณมาก และคุณก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังในจุดตรงนี้ให้ดี เนื่องจากว่าคนคนนี้เป็นไปได้ว่าที่เขามาเนี่ยนะคะ มีเสน่ห์ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนที่ Popular เป็นคนที่น่าสนใจเป็นคนที่มีแรงดึงดูด มีต้นทุนชีวิตที่ดีเป็นคนที่เพียบพร้อม แล้วคุณเองก็รู้สึกว่าจะเป็นคนหนึ่งที่หลงเสน่ห์เขาด้วยแล้วมันจะสร้างความ สับสนความกังวลใจในในใจหนึ่งรู้สึกว่าคนนี้ใช่แต่ในขณะหนึ่งเขาก็ไปรู้มาว่าเขาก็มีคนอื่นหรือมีคนเข้าหาเขาเยอะหรือชอบเขาเยอะดังนั้นแล้วดูให้ดีนะคะชั่งจิตชั่งใจตัวเองให้ดีอย่าให้ความสับสนหรือให้ความลุ่มหลงเนี่ย นะคะมาบดบังความจริงที่มันถูกต้องนะคะพยายามพิจารณาตรงนี้ให้ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า คนคนนี้นะคะที่เข้ามาเนี่ยนะคะเขาจะมา action หรือพูดจาหรือทำยังไงกับคุณนะ คนคนนี้เป็นแนวโน้มที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนเป็นคนใหม่ๆนะคะการงานอาจนำพาเข้ามาหรือเพื่อนฝูงหรือธุรกิจนะคะหรือสังคมนำพาเข้ามานะ คนคนนี้เนี่ยนะคะเขาจะเป็นคนที่ เป็นคนมีเสน่ห์ถึงแม้จะเป็นคนนิ่งๆก็ตามเขาอาจจะไม่ได้ action อะไรกับคุณนะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีความ friendly ซึ่งจริงๆคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ คล้ายๆกับว่าถ้ามีคนมาชอบเขานะคะเขาก็จะนิ่งๆเฉยๆให้เวลาเป็นตัวกำหนดนะคะตัวเขาเองนั้นนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์แต่เป็นคนที่เป็นไปได้ว่าเป็นคนที่อยู่ในระดับเลเวลการทำงานที่สูงตำแหน่งที่สูงมีความเป็นผู้ใหญ่และมีความนิ่ง นะคะแต่มีความเจ้าเสน่ห์ในตัวเองดังนั้นเขา คงไม่ได้ action อะไรกับคุณแต่จะเป็นคุณตัวคุณเองต่างหากที่พบแล้วเกิด first impression ก็คือรู้สึกดึงดูดรู้สึกชอบรู้สึกใช่นะคะแต่อย่างที่บอกว่าดูให้ดีนะคะว่าเขาคนนั้นน่ะโสดจริงหรือเปล่า นะคะหรือมีมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่ามันมีแนวโน้มว่าคนคนนี้เขาอาจจะทำตัวนิ่งๆเหมือนโสดแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะมีคนของเขา ที่คบหากันอยู่แล้วนะระวังตรงนี้ให้ดี ปฏิกิริยาของเขาไม่ได้แสดงออกคุณมากอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนลังเลว่า คุณรู้สึกว่าใช่แล้วเขาล่ะชอบคุณไหมรู้สึกว่าคุณใช่หรือเปล่านะอันนี้เป็นห่วงนะคะดูให้ดีนะพยายาม balance จิตใจตัวเองอย่าให้ความความชอบหรือเสน่ห์ของเขามาบดบังความจริงนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำสำหรับคุณกัน คุณเองนะคะในช่วงนี้คุณเองก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่น่าสนใจสำหรับใครๆและหลายคนก็เป็นไปได้ว่าเสน่ห์ของคุณนะคะที่มีความเพียบพร้อมในแบบของคุณมีพลังงานด้านบวกมีความ friendly มีความน่ารักเนี่ยมันก็เลยดึงดูดเขาคนนี้ซึ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเหมือนกันกับคุณนะคะนำพามาเจอกันทีนี้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยนะคะมีความคาดหวังอยากจะมีรักแท้ที่อบอุ่นนำพาไปสู่ commitment และการมีครอบครัวเป็นรักแท้แต่งงานหรือเปิดเผยนะคะระหว่างครอบครัวทั้งสองฝั่งไม่ใช่แค่ commitment แล้วคบกันไปยาวๆอย่างเดียวไม่ใช่คุณคุณคาดหวังถึงขั้นการแต่งงานมีครอบครัว จริงจังลงหลักปักฐานนะแต่ตัวคุณเองนั้นนะคะก็ยังมีความหวาดหวั่นยังยังพยายามที่จะแบบ เอาตัวเองยังอยู่ใน safe zone อยู่นะคะยังมีความกังวลมีความกลัวลึกๆในใจนะคะมีความกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่อ่ะไม่เป็นไรเอาละนะคะในเมื่อตัวคุณเองนะคะมีความเชื่อมีความคาดหวังนะคะพยายามมองทุกอย่าง ให้เป็นจริงให้เห็นจริงพยายามหาข้อมูลนะคะถ้ามีใครเข้ามาคนคนนั้นที่เข้ามาหรือได้พบปะ รู้จักกันพยายามนะคะ ดูให้ถ่องแท้ว่าเขาโสดจริงไหมหรือเขามีใครหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันนะคะ ตัวคุณเองมีแนวโน้มค่ะที่จะได้เจอคนที่ถูกตาต้องใจและรู้สึกว่าใช่แต่ต้องดูก่อนว่าเขาคนนี้มีใครไหมแล้ว มันอาจจะเป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ก็ได้นะ บทสรุปบอกว่าตัวคุณเองนั้นนะคะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้ความเป็นธรรมกับตัวเองยึดถือความถูกต้องมากกว่าถูกใจคุณ เมื่อนะคะเมื่อถึงเวลาของคุณเวลาที่ใช่คนที่ใช่เขาจะมาในเวลาที่ใช่เขาจะมาแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดเผยเป็นที่ยอมรับในสังคมและตัวคุณเองไม่มีอะไรต้องปิดบังไม่มีอะไรที่ไม่ชัดเจนดังนั้นแล้วเมื่อถึงเวลาพรหมลิขิตจะนำพามาโดยที่คุณเองจะต้อง ไม่ต้องพยายามให้เหนื่อยเลยคนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องเหนื่อยหรือพยายามมากจนเกินไปในช่วงนี้ศึกษาเรียนรู้ถ้ามีใครเข้ามาชั่งจิตชั่งใจให้ความเป็นธรรมกับตัวเองให้ความเป็นธรรมกับเขาอย่าเพิ่งตัดสินเขาอย่าเพิ่งตัดสินใครอย่าเพิ่งลงหลักปักใจว่าเขาคือคนที่ใช่เลยแต่ต้องให้เวลาในการเรียนรู้ศึกษากันก่อน ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างต่อให้เรามีความรู้สึกว่า เรารู้สึกจังเลยว่าใช่ใช่ใช่เราคิดว่าเราดูคนไม่ผิดอย่าเพิ่งมั่นใจขนาดนั้นจริงอยู่เซนส์คุณอาจจะถูก ในบางความรู้สึกบางช่วงบางตอนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้เวลาเป็นตัวกำหนดเป็นตัวช่วยนะคะ ถูกต้องนะคะต้องมาก่อนถูกใจเสมอแล้วชีวิตคุณจะไม่พลาดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ไพ่ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณคุณมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นแต่ตัวคุณเองนั้นจะต้องดูให้ดีนะคะ separate นะคะ It is safe for you to love นะคะ Love yourself first นะคะแล้วก็ religious factor นะคะสิ่งเหล่านี้กำลังบอกคุณว่าอันดับแรกคุณต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนคำว่ารักตัวเองนั่นคือมองทุกอย่างในแง่ของความเป็นจริงดูแลตัวเองให้ดีแหละหนึ่งถูกต้องมันต้องเป็นอยู่แล้วนะคะดูแลจิตใจตัวเองดูแลสติปัญญาตัวเองให้เที่ยงธรรมถ่องแท้นะคะให้มองถึงความเป็นจริงคำว่ารักตัวเองคนที่เขารักตัวเองเขาจะทำแต่สิ่งดีๆให้ตัวเองสิ่งที่ดีก็คือสิ่งที่ควรทำและคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะว่า ความรักหรือคนที่จะเข้ามาเนี่ยมันเป็นไปได้ว่ามันมีความต่างคำว่าต่างคืออะไรต่างสถานะ ตัวคุณเองอาจจะโสดจริง แต่เขาอาจจะโสดไม่จริง หรือนะคะพื้นเพการศึกษาความเป็นอยู่ attitude มุมมองการใช้ชีวิต mindset ต่างกัน เพราะฉะนั้นอันไหนที่ต่าง นะคะเราก็แยกออกมาก็คือว่าแยกตัวออกมานะคะถ้าอันไหนที่เรามองแล้วชั่งใจแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ ไม่จำเป็นต้องไปต่อก็ได้ อาจจะเว้นสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่คนไหนที่ใช่นะคะคุณจะรู้เองว่านั่นคือความรักที่ดีงามที่ถูกต้อง และปลอดภัยที่จะรัก ปลอดภัย ที่จะมอบความรู้สึกดีๆต่อกัน และมันปลอดภัยที่จะรับความรู้สึกจากเขาด้วย ดังนั้นแล้วพยายามแยกให้ออก มองถึงความแตกต่าง ให้ชัดเจนว่าความต่างตรงนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องในเรื่องของความถูกต้องดีงามหรือเปล่านะคะถ้ามันต่างแล้วมันไม่มันไม่ถูกต้องมันไม่เติมเต็มนะคะมันไม่เป็นด้านบวก แยกตัวเองออกมานะคะแต่ถ้าคนคนไหนที่มีความต่างและพร้อมจะปรับตัวเข้าหาคุณนะคะแล้วเป็นคนโสดจริงเหมือนกันกับคุณมีพลังงานที่ดีส่งเสริมเกื้อกูลกัน มันเป็นความรักที่ดีงามที่ถูกต้องและเหมาะสมและปลอดภัย เป็นพลังงานที่ดีที่จะรักนะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณคนโสดขอให้คุณสมหวัง และขอให้คุณนะคะ เชื่อในรักแท้ เพราะรักแท้มีอยู่จริง แต่มันอาจจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมคนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่ นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ท่านใดไม่กดติดตามฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจผู้อ่านด้วยนะคะ จบไปแล้วคนโสดนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคนมีคนคุยนะคะ หรือสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เรามาดูกันว่าเดือนนี้นะคะ พลังงานของคุณนะจะเป็นอย่างไรจะได้รับความชัดเจน จากเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นไหมนะคะ ตัวคุณเองนะเท่าที่ดูเนี่ยนะคะ คุณมีความสุขดี คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็น คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำ คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรในช่วงเดือนนี้นะคะ และตัวคุณเองนั้นมีพลังนะคะ เต็มเปี่ยมเป็นตัวของตัวเองล้นเหลือนะคะ มีพลังชีวิตที่เป็นด้านบวกที่ดี อะไรที่มัน ไม่ส่งเสริมคุณ คุณก็อิกนอไม่รับผ่านนะคะ อะไรที่มันพอที่จะ ทนได้เล็กๆน้อยๆนะคะ คุณก็ทนได้ไม่ใช่ปัญหา ดังนั้นแล้วพลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่มีความสุข รักตัวเองนะคะ แสดงออกกับตัวเองอย่างดีงาม และมันดีงามถึงขั้นกับว่า คนที่คุณเคยรักมาก่อน คนที่คุณเคยรู้จักนะคะ ไปดึงดูดคนเก่าๆ คนรักเก่า นะคะ อยากจะกลับมาหาคุณ โดยที่คุณเองนั้นลืมไปแล้วนะคะ หรือว่ามันผ่านมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ดึงดูดคนเดิมๆ หรือคนใกล้ตัวนี่แหละที่รู้จักกันตอนนั้นยังไม่ได้รู้สึกพิเศษกับคุณ แต่ตอนนี้เขารู้สึกพิเศษกับคุณนะคะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้คุณมีพลังงานมีเสน่ห์มีความสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ ใครอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขอยากที่จะเข้าหานะคะ โดยที่ตัวโดยที่คุณเองไม่ได้ทำอะไร มากมายเลยนะคะ คุณก็น่ารักเหมือนเดิมนะคะ พูดคุยปกติ แต่คนรู้สึกว่าชอบคุณเยอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้วคุณคนนั้นของคุณเนี่ยนะคะที่คุณคุยด้วยเนี่ย เขาอยากจะมอบความชัดเจนให้กับคุณแล้วหรือยัง คนคนนั้นของคุณเนี่ยนะคะเขา แน่นอนเลยว่าเสน่ห์คุณ top form ขนาดนี้ล้นเหลือขนาดนี้นะคะ เขาอยากจะมอบความชัดเจนให้กับคุณแล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะมีความ ความลังเลนิดนึงนะคะมีความลังเลนิดนึงว่าเอ๊ะจะเริ่มยังไงดี จะพูดคุยยังไงดี แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเขารู้สึกรักคุณมาก อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์อันชัดเจนนี้กับคุณนะแต่เขาขอ ปรับจิตปรับใจพลังงานตัวเองก่อนว่าจะเริ่มต้นจะพูดคุยกับคุณยังไง แต่เขาจะมามอบความสัมพันธ์ ความชัดเจนนะคะกับคุณแน่นอนลองสังเกตสัญญาณตรงนี้ดูนะคะเขาอาจจะทำตัวไม่ค่อยถูกคุณจะรู้สึกงงๆว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรช่วงนี้ดูแปลกๆเหมือนจะพูดอะไรเหมือนจะทำอะไรดูครึ่งๆกลางๆจริงๆเขาอยากจะบอกคุณอยากจะแบบขอคุณเป็นแฟนนะคะเพราะฉะนั้น ยิ้มรับนะคะทำใจร่มๆรอได้เลยนะคะเดี๋ยวเราดูกันว่า ถ้าเขาพูดได้นะคะที่ออกมาเป็นคำพูดน่ะไอ้ใจน่ะคิดแล้วนะคะว่าจะต้องมอบความชัดเจนแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณคือรักแท้คือรักที่ใช่ของเขานะคือคนที่เป็นคู่แท้ของเขาจริงๆพลังงานดีนะคะคุณวันพฤหัสนะมีความชัดเจนเข้ามาแล้ว เขารู้สึกว่าคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่ได้เรียนรู้กันเนี่ยนะคะเขารู้สึกว่าเขาไม่เขา เขาเองนั้นนะคะ รู้สึกว่าคุณนะคะให้ความใส่ใจเขามีความพยายามกับเขาโดยที่เขาเองนั้น บ่อยครั้งที่ผ่านมาเขาอาจจะต้องเวลาที่เขาเรียนรู้ใครอ่ะเขาจะรู้สึกเหนื่อย นะคะเราต้องใช้ความพยายามแต่อยู่กับคุณแล้วเนี่ยนะคะมันไม่ต้องเหนื่อยมากมันไม่ยากค่ะและเขารู้สึกว่า เขาคงไม่อยากที่จะเสียคุณไปคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาและอย่างหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าไม่มีคุณเนี่ย เขาคงจะอยู่ไม่ได้เขาคงจะต้อง พยายามดิ้นรนเพื่อจะรักษาคุณไว้นะคะเขาเปรียบเทียบระหว่างก่อนนี้ที่ไม่มีคุณเนี่ยเขาไม่เคยมีความสุขเลยแต่พอมีคุณเข้ามาเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า เขาอยากที่จะ มีความรักอย่างชัดเจนเขาอยากที่จะเก็บคุณไว้รักษาคุณไว้นะคะสิ่งที่เขาบอกได้ตอนนี้เขาอยากที่จะเริ่มต้นแล้วนะคะไม่อยากเป็นเหมือนอดีตอีกแล้วที่มันที่ชีวิตที่มันเหมือนไม่เติมเต็มอะแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าตอนที่มีคุณเนี่ยมันเติมเต็มมันพร้อมทุกอย่างนะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำสำหรับคุณกันค่ะ ชีวิตคุณได้เริ่มต้นนะคะ มันถึงเวลาที่คุณได้รับความเป็นธรรมแล้ว อะไรที่ไม่ชัดเจน อะไรที่รอคอยนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามันมันเป็นไปได้ยากเหลือเกินนะคะ ในความสัมพันธ์ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ตอบรับ และมีความชัดเจน ออร่าของคุณ ความดีของคุณ ความน่ารักของคุณ เสน่ห์ของคุณ ตอนนี้นะคะ มันได้ตอบแทนคุณแล้ว ณ เวลานี้สิ่งที่คุณเป็นอ่ะ มันชัดเจนในตัวคุณ ในตัวตนของคุณ และคนที่คุณคุยด้วย ก็จะมามอบความชัดเจนให้กับคุณ แต่ให้ระวังในส่วนที่ว่า ถ้ามีคนเก่าๆ หรือใครบางคนเข้ามาลองชั่งใจลองถามใจตัวเองดูให้ดีนะคะ ว่าคนไหนคือคนที่ใช่ เพราะท้ายที่สุดคนที่ใช่มีเพียงคนเดียว และอีกคนก็และอีกคนที่เหลือหรืออีกหลายคนก็ตามก็จะไม่ใช่คนที่ใช่นะคะ ดูให้ดีนะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันค่ะนะคะ นะคะ พยายามมองให้ออกนะคะ เนี่ยบทสรุปเสน่ห์คุณดึงดูดมากมายเลยอ่ะจะมีคนเข้ามานะคะมากกว่าหนึ่งคนจะมีคนในความลับด้วยนะคะ ชีวิตของคุณมันมันเป็นบททดสอบนิดนึงพอมีเข้ามานะคะพอจะชัดเจนก็มากกว่าหนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องใช้ความเมตตา ความจริง sixth sense ต่างๆนะคะในการ เลือก แต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่า มันไม่ใช่สักคนหนึ่ง นะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกก็ได้เลือกตัวเองนะคะแต่ดูแล้วคุณจะได้เลือก แล้วคบกันไปถึงอนาคตและได้เริ่มต้นแน่นอน เลือกที่ดีที่ใช่ นะคะที่ใช่จริงๆสำหรับคุณนะ เลือกคนที่คุณรักและเขาก็รักคุณด้วยนะคะ เลือกให้ดีนะ ขอย้ำนะ คุณจะเกิดความสับสน แต่เราเชื่อว่าคุณมีคนในใจแล้วแหละนะคะ แต่มันจะสร้างความ ความกังวลให้คุณแอบนิดนึงอะนะคะ เพราะว่ากลัวเลือกผิด เดี๋ยวเรามาดู Romance Angel กันค่ะ Love yourself first นะคะ รักตัวเองให้มากๆ Make the effort นะคะ Chemistry ให้บอกว่า keep an open mind นะคะ อันดับแรกผลพวงจากการที่คุณรักตัวเองเป็นสิ่งแรก คุณมีออร่าที่ดี มีความน่ารัก มีความอบอุ่นนะคะ มีความ shining ในตัวเองนะคะ มันเลยทำให้ ใครๆก็อยากที่จะพยายามเข้าหาคุณ โดยที่คุณเองนั้นนะคะ ไม่ต้องใช้ความพยายามมากเหมือนอย่างที่ผ่านมา แต่ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องใช้ความพยายามในการเลือกคนที่เคมีตรงกันกับคุณ โดยการใช้การเปิดใจ ใช้ใจดูนะ อย่าใช้ตาอย่างเดียว ตาอย่างเดียวจะเห็นแค่เปลือกนอก มันต้องใช้ใจใช้สมองใช้ตา นะคะ ที่มีถ้าจะได้ดีจริงๆ ต้องใช้ทุกอย่างประกอบกัน ฟังดูเหมือนจะยากจริงๆ ไม่ยากหรอกค่ะ หัวใจของเราคนที่รู้ใจเราที่สุดก็คือตัวเรานะคะ คนที่รู้ว่าอยู่กับใครแล้วมีความสุขแล้วใครเคมีตรงกัน คุยกันแล้วคุยรู้เรื่องนะคะ เกื้อกูลเกื้อหนุนหัวใจกันนะคะ อยู่ได้แล้วมีความสุข ให้เลือกคนคนนั้นนะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณ ได้ชัดเจนตามที่พรหมลิขิตโชคชะตาได้นำพาและคู่ควรกับคุณนะคะผู้อ่านเป็นกำลังใจให้แม่นไม่แม่นตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะคอมเมนต์ผู้อ่านทราบด้วยท่านใดไม่กดติดตามฝากกดติดตาม subscribe และแชร์กดกระดิ่งและคอมเมนต์ผู้อ่านทราบและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูคนมีคู่มีแฟนกันนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม คนมีคู่มีแฟนจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ มีข่าวดีค่ะคนมีคู่มีแฟนนะคะท่านไหนนะที่รอสิ่งใหม่ๆนะคะสิ่งสำคัญในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบบีลูกนะคะน้องหมาน้องแมวที่จะนำพาสมาชิกใหม่หรือแม้กระทั่งว่าเรื่องโปรเจกต์งานเรื่องเงินอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยตัวคุณจะมีข่าวดีโชคดีไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่จะส่งเสริมให้ชีวิตของคุณนั้นมีความเติมเต็มมีความสุขนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยเนี่ยจะมีเข้ามาเพราะคุณได้ปูทางคุณได้ทำไว้แล้วส่วนในเรื่องของความรัก มีความสุขดีนะคะมีความอบอุ่นมีความมั่นคงในชีวิตเพียงแต่ว่าตัวคุณเองนั้นมีบางอย่างที่คุณรอก็เป็นไปได้ว่าสิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณคาดหวังมุ่งหวังจะเข้ามาในเดือนนี้นะคะตามที่ที่ได้พูดมาข้างต้นเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคู่ของแฟนของคุณกันนะคะว่าแฟนของคุณเนี่ยคู่ของคุณเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างคุณพลังงานดียอดเยี่ยมมากเลยนะเดอะซันก็มานะคะทุกอย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์มากนะคะ คู่ของคุณนะคะเขามีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะในชีวิตของเขานะคะเขากำลังศึกษาหาข้อมูลในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นไปได้ว่าในเรื่องของการสร้างความมั่นคงการลงทุนการเงินต่างๆนะคะการมีชีวิตที่มั่นคงเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของความรักเนี่ยเขายังเทคแคร์ดูแลคุณดีอยู่แต่เขาเองมีความกังวลในภาระหน้าที่นะคะในสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบนะคะหรือนำพาสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมตัวเขาและตัวคุณหรือครอบครัวเนี่ยให้เกิดความมั่นคงขึ้นเขาอาจจะดูนิ่งๆไปนิดนึงหรือมีความกังวลนะคะเพราะฉะนั้นคุณลองให้กำลังใจหรือหาข้อมูลช่วยกันนะคะก็จะดีมากๆมันจะทำให้เขาเนี่ยนะคะมีความสุขหรือมีความอบอุ่นขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคู่ของคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณไหมนะคะที่ที่เขาจะบอกคุณได้นะคะ ช่วงนี้เขาบอกว่านะคะตัวเขาเองมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตเขาจะมีภารกิจหน้าที่การงานที่หนักซึ่งเขาเองก็เหนื่อยแล้วก็มีความเครียดมากๆนะคะแต่ตัวเขาเองนั้นนะคะยังรู้สึกดีอยู่เสมอเพราะมีคุณอยู่เคียงข้างมีคุณเป็นกำลังใจดังนั้นแล้วเขาอยากให้คุณเข้าใจเขาให้กำลังใจเขานะคะหรือบางท่านอย่างที่บอกอาจจะมีมีลูกมีมีเบบีเข้ามาในชีวิตนะคะเขาก็เป็นห่วงคุณมากๆเขาเองก็มีความอึดอัดลำบากใจที่เขาไม่สามารถที่จะทำหน้าที่แฟนหรือ ภรรยาหรือสามีได้อย่างเต็มที่เหมือนที่ผ่านมาในช่วงเดือนนี้เขาค่อนข้างเครียดและหนักและอยากให้คุณนั้นนะคะเข้าใจเขาด้วยนะคะและเขาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเขาอยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นเพื่อ เราทั้งคู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำสำหรับคุณกันว่าสถานการณ์แบบนี้คุณต้องทำอย่างไรนะคะ นะคะอยากให้คุณเข้าใจอย่าคิดมากนะจริงๆคุณก็เอาแอบเก็บมาคิดแล้วว่าเอ๊ะช่วงนี้ทำไมมันมีแต่เรื่องที่มันสำหรับตัวคุณเองน่ะตัวคุณไม่ได้มีความหนักหน่วงอะไรแต่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยแฟนค่อนข้างที่จะมีมีอะไรหลายๆอย่างทำให้คุณน่ะเอาเก็บมาคิดนิดนึงว่าเอ๊ะเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือมันมีอะไรเข้ามาในชีวิตมากกว่าคุณสองคนไหมนะคะพยายาม ให้ธรรมะหรือเชื่อใจกันให้มากนะคะคุณเป็นคนมีเซนส์เพราะฉะนั้นให้เซนส์ทำงานในทางที่ถูกที่ควรอย่าคิดในทางฟุ้งซ่านอย่าคิดว่ามันมีตัวตัวละครอื่นเข้ามาสร้างความสับสนนะคะอย่าให้ความฟุ้งซ่านเนี่ยเข้ามาครอบงำพยายามใช้ธรรมะใช้ความเชื่อใจใช้ความศรัทธาใช้ความนับถือความรักความเข้าใจที่มีต่อกันเนี่ยนะคะคิดให้เป็นในทางที่เป็นจริงและเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจส่งเสริมกันนะคะเพราะมันมีแนวโน้มว่าคุณแอบคิดแอบคิดมากนิดหนึ่งว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ทำไมแฟนคุณช่วงนี้ดู ดูไม่ค่อยสนใจคุณดูนิ่งไปแต่จริงๆไม่ใช่หรอกค่ะนะคะเขายุ่งกับภารกิจหน้าที่การงานนะคะเดี๋ยวเรามาดู บทสรุปให้คุณกันนะคะตลอดทั้งเดือนนี้ ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะอึดอัดใจอาจจะแอบแอบเหงาเหงานิดหนึ่งนะคะรู้สึกว่า เอ่อสิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องของความรักนะคะไม่เป็นดั่งใจสักเท่าไหร่นะคุณอาจจะแอบคิดว่าอยากจะชวนแฟนนะคะโรแมนติกหรือทำโน่นทำนี่มีความสุขร่วมกันนะคะหรืออาจจะอยากเดินทางไปตรงนั้นมาตรงนี้เท่าที่จะทำได้แต่ปรากฏว่าทุก plan ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณคิดอยู่คนเดียวคุณแอบคิดแบบนั้นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เริ่มอ่ะเพราะแฟนของคุณบางทีก็ไปไม่ได้อะยกเลิก cancel อย่างบางทีนัดกันจะ ทานข้าวหรือโรแมนติกสวีทกันก็ไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังดังนั้นแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงของบททดสอบในชีวิตทั้งเรื่องหน้าที่การงานความรักและความมั่นคงขอให้คุณอย่าพึ่ง อย่าพึ่งแบบว่า ผิดหวังในตัวเขานะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย สิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจเราเดี๋ยวมันจะจบลงแล้วมันจะเริ่มต้นสิ่งที่ที่ดีนะคะมากกว่านี้เพราะฉะนั้นนะคะผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะบางทีการที่คุณได้เงียบๆอยู่คนเดียวเหมือนได้มีสเปซให้กับตัวเองถ้าคิดในแง่ดีก็เออก็ดีเหมือนกันช่วงนี้เขาทำงานก็ทำไปตัวคุณก็ทำอะไรที่คุณชอบที่คุณสบายใจนึกออกไหมคะการที่เราจะมีความสุขได้โอเคเราอาจจะมีคู่แล้วก็จะต้องทำกิจกรรมร่วมกันแสดงออกร่วมกันแต่ในบางทีถ้าอีกคนไม่ว่างเราก็สามารถมีความสุขด้วยตัวเราเองได้ทำอะไรทานอะไรหรือ หากิจกรรมทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะเพราะฉะนั้น เปลี่ยนบททดสอบตรงนี้นะคะให้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นสร้างความสุขให้กับตัวเองด้วยตัวคุณเองนะคะอย่าไปอย่าไปผิดหวังอย่าไปน้อยนะคะอย่าไปรู้สึกแย่นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามช่วงจังหวะชีวิตเฉยๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะเดี๋ยวดู นะคะ Romance Angel สี่ใบกัน Separate อ๋อ เป็นช่วงแยกออกมาจริงๆ Stay optimistic about your love life Deception นะคะ แล้วก็ Calling in your soulmate มันเป็นช่วงที่คุณกับเขานะคะ อาจจะต้องปลีกวิเวกแยกออกจากกัน แฟนคุณก็อาจจะทำภารกิจหน้าที่การงานในสิ่งที่เขาควรจะทำ ตัวคุณเองนะอาจจะแยกออกมา มาดูแลตัวเอง มาทำโน่นทำนี่ มีสเปซให้ตัวเองนะคะ ให้ดึงพลังงานด้านบวกนะคะ มาใช้ทั้งกับตัวเองตอนที่อยู่คนเดียวที่ทำกิจกรรมหรือพักผ่อนกับตัวเองนะคะ อย่าคิด อย่าเอาเวลาที่อยู่คนเดียวไปคิดในทางที่ไม่ดีนะ แล้วก็พยายามนะคะ เปิดหน้ากาก deception ตัวเนี้ยไพ่มันเหมือนแบบเออไม่ไม่จริงใจหรือหลอกลวงอะไร เปิดเอาหน้ากากนะคะ ที่มันกำลังที่ทำนำพาให้เราคิดแย่ๆน่ะ ดึงมันออกมานะคะ อย่าเอา อย่าให้สวมอยู่บนบนจิตใจบนใบหน้าของเรานะคะ เปิดเผยความรู้สึกดีๆ ให้แฟนได้รู้นะคะ แล้วก็นึกถึงเขา นึกถึงแฟน อวยพรให้เขา เป็นกำลังใจให้เขา เพราะเขาคือคู่ของคุณนะคะ ดึงดูดส่งพลัง ส่ง energy บวกๆนะคะ ให้กับเขานะคะ และตัวคุณเองนั้น อันดับแรกอย่างที่บอกต้องสร้างพลังบวกตัวเองก่อน อย่าให้ความฟุ้งซ่าน อย่าให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันมาครอบงำ จนคุณเองคิดไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ เพราะคุณกับเขาเป็นคู่กัน มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตเฉยๆนะคะ ทุกคู่ทุกคนก็ต้องเจอ ยิ่งโดยสภาวะการที่บีบคั้นแบบนี้แล้ว เราต้องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ จบไปแล้วสำหรับคนมีคู่มีแฟนนะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ ท่านใดไม่กดติดตามฝากติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งและเป็นกำลังใจผู้อ่านด้วย อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แม่นไม่แม่นตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะ ท่านใดกดแล้วติดตามแล้วขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ